สาวหวึ่งเฮ็ด อันต้มพะโล้จ้ะ ต้มขาหมู เปื่อยเปื่อยต้มไปแล้ว เกือบสองชั่วโมงแล้วจ้ะเปื่อยเปื่อย ไข่ ผงพะโล้อันของยี่ห้อรสดีจ้ะ สองซอง น่ากินบ่จ้ะหอมหอม สีสัน เปื่อยๆจ้ะ คากิ หอมๆจ้า ขาหมู เปื่อยเปื่อยจะต้มมาเกือบสองชั่วโมงแล้ว ผงขนออัน พะโล้จ้ะใส่แค่สองซอง เป็นแบบนี้หอมหอมจ้ะเปื่อยเปื่อย ไข่ อาจสิ หม้ออาจสิบ่งามเนาะเนาะจ้ะ <laughs> ข้างๆหม้ออาจสิบ่งาม แต่แต่แซ่บจ้ะชิมแล้ว เปื่อยๆอืม อืมหอมหอม กินน้ำสาวบึงเด้อจ้าดูเปื่อย จนดูดออกแล้วอะไข่ เฮ็ดง่ายๆ ตุ๋นเตาถ่านจ้ะ เข้มข้นจ้ะ